ได้เคยฟังในรายการผีครับใน YouTube อะไรเงี้ยครับจะมีคนมาเล่าเรื่องอ่าการปฏิบัติธรรมของสถานที่ที่หนึ่งแต่เขาไม่ได้ระบุนะครับว่าที่ไหนเขาจะให้ผู้ที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ยไปนั่งสมาธิ
อืม
กับทั้งโลงศพหรือใกล้กับศพคนตายหรือไปอยู่ในป่าช้าเป็นแบบห้องคนเดียวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เนี่ยมันถูกหลักของการปฏิบัติธรรมไหมครับ
มันก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่งนะเขาเรียกว่าเจริญอสุภกรรมฐาน
อืม ครับ
หรือไม่ก็มรณานุสติกรรมฐาน
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์เขาสอนวิชาอะไร สมัยก่อนพุทธเจ้าก็บอกให้กับผู้ที่ การจะเรียนกรรมฐานพวกนี้ต้องรู้ถึงจริตของคนคนนั้นว่าคนคนนั้นมีราคะจริตแรงกล้า ราคะจริตก็คือพวกชอบสวยชอบงาม
ครับ
ก็ต้องไปดูสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสวยงามก็คือไปดู
อืม
อสุภะดูซากศพดูของไม่งามเพื่อจะลดไอ้ราคะจริตลง
อืม ครับ
มันเป็นกรรมฐานที่เหมาะสำหรับพวกที่มี มีราคะจริต แล้วก็มันก็เป็นกรรมฐานที่สามารถทำให้จิตสลดสลดสงบระงับได้ง่ายได้เร็วเท่านั้นเอง
ครับ
ฉันก็เคยไปนอนอยู่กับซากศพมีไม่ได้ยากลงไปแช่ในหลุมขี้ก็เคยทำสมัยบวชใหม่ๆ เราก็ฝึกตัวเองโดยไม่มีครูบาอาจารย์สอนก็อ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็ลงไปศึกษาดูไปทำดู
อืม ครับ
ก็เรียนเป็นกรรมฐานทุกกองในสี่สิบกองอย่างน้อยฉันก็เรียนได้เกินครึ่ง ทำแม้กระทั่งกสิณทั้งสิบกองก็เพ่งพิจารณาอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้ศึกษา บางทีบางครั้งเราใช้ความคิดของปุถุชนเราไม่เข้าใจบริบทของครูบาอาจารย์ผู้สอนอย่าไปบอกว่าท่านสอนผิดไม่ได้จบ